ปิงแอร์ผู้น่ารักกับประชาคม Asean
โอ้โห วันนี้อากาศสดชื่นดีจังเลยนะ ดูธรรมชาติรอบข้างสิ มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามทั้งนั้นเลย เฮ้ ว่าแต่ตอนนี้ปิ๊งแอร์มาถึงหรือยังนะ เห็นว่าจะมาสอบถามเอาข้อมูลเกี่ยวกับประชาคม Asean กับพวกเรานี่นา
มาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหม เฮ้อ กว่าเราจะเดินทางมาถึงโลก เหนื่อยจังอยากฟังเสียง เพลงของไม้ไทย แฮ่แฮ่แฮ่มกจะมก แล้วพวกเจ้ามารอเรานานหรือยังอ่ะ
พวกเราเพิ่งมาถึงพอดีเลย ปิ๊งแอร์พร้อมที่จะรับฟังข้อมูลจากพวกเราหรือยังล่ะ
พร้อมแล้ว เราพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย
ประชาคม Asean หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีจุดเริ่มต้นนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2504 โดยประเทศไทย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ได้ร่วมกันจัดตั้งสมาคมอาสา หรือ ASA มีจุดเริ่มต้นโดยประเทศไทย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ได้ร่วมกันจัดตั้งสมาคมอาสาเมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2504 เพื่อการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2510 หลังจากการลงนามในปฏิญญาสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าปฏิญญากรุงเทพ โดยสมาชิกผู้ก่อตั้งมี 5 ประเทศได้แก่ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย และไทย
ซึ่งผู้แทนทั้ง 5 ประเทศที่ร่วมลงนามในปฏิญญากรุงเทพประกอบด้วย 1. นายอาดัม มาลิก รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย 2. ตุนอับดุลราชักบินฮุเซน รัฐมนตรีกลาโหม และรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติมาเลเซีย 3. นายนาร์ซิโซ รามอส รัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์ 4. นายเอส ราชารัตนัม รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์ 5. พันเอกถนัด คอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากประเทศไทย
แล้วประชาคม Asean มีกี่ประเทศล่ะ
อ๋อ ประชาคม Asean มีประเทศสมาชิกอยู่ด้วยกัน 10 ประเทศคือ ประเทศไทย ประเทศเวียดนาม ประเทศกัมพูชา ประเทศบรูไน ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศมาเลเซีย ประเทศลาว ประเทศสิงคโปร์ และประเทศอินโดนีเซียไงล่ะ
เราขอบคุณพวกเจ้ามากๆนะ เมื่อข้ากลับไปถึงดวงดาวของข้าเมื่อไหร่ ข้าก็จะเอาข้อมูลที่พวกเจ้าให้มานั้น ไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลของดาวปิงแอร์ เผื่อดวงดาวของข้าจะร่วมมือกับดวงดาวอื่นๆบ้าง เหมือนอย่างที่กลุ่มประเทศต่างๆใน Asean ของพวกเจ้าได้ร่วมมือกัน เผื่อดวงดาวปิ้งแอร์จะได้พัฒนาไปกับเขาบ้าง ข้าไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ ข้าจะคิดถึงพวกเจ้าตลอดไป ลาก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดี
ก็อย่าได้ฝันเพ้อเจ้อบอกเธอไว้ก่อน ไม่ได้เห็นขาอ่อนของฉันหรอก อย่าได้หวังชาตินี้จะมีวิธีเป็นแฟนฉัน ก็อยากให้เธอเจียมตัวสักนิดได้ไหม แล้วก็ควรทำใจนั่นแล้วกันหน้าอย่างเธอผู้ทอนอย่างนั้นไม่ได้แอมฉันหรอก หน้าอย่างเธอผู้ทอนอย่างนั้นไม่ได้แอมฉันหรอก เจ้า